อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ เนี่ยฮะเหมือนเดิม นะฮะเลท ของหลวงพ่อช้างนะครับผมเลทรุ่นแรกรุ่นเดียวนะฮะ รุ่งเรืองร่ำรวยนะรุ่นรุ่งเรืองร่ำรวย อันนี้ จะเป็นรุ่นแรกแล้วก็เป็นรุ่นเดียวของ หลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอนะฮะเขาออกมากาศ confirm แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เก็บไว้คนละเส้นสองเส้นก็ได้ครับผมนะ อนาคตก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ <laughs> แต่สร้างรุ่นเดียวนะก็ไม่น่าจะ หมุนเวียนในท้องตลาดมากมายนะครับ อย่างผมก็เก็บไว้เส้นสองเส้นอยู่นะฮะ อ่ะ อันนี้ซีนเดิมนะเดี๋ยวมาลุ้นกัน นะครับว่าจะได้เนื้อเงินหน้าทองคำไหมหรือว่าจะได้เนื้อทองคำเลยนะ เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับหรือไม่ก็เป็นลงยาทรงเครื่องก็ได้นะ ลงยาท้าวเวสลงยาอะไรเงี้ย นะฮะ สามลุ้นเหมือนเดิม ไม่รู้จะ เป็นยังไงนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่นะ ถ้ามีคนดูเออยังพอ พอเขาเรียกว่าอะไร ยังพอคุ้มทุนอยู่ไม่มีคนดูนี่กรี๊ดเลยนะฮะ สีอะไรวะ เดี๋ยวนะ สีอะไรโอ้สีทอง สีทองโอ้ตรงนี้เห็นละอันนี้ลงยาอะไรไม่รู้ ชึบชึบ โอ้โหชุบทองครับ นี่ฮะ สวยงามลงยาเขียว นี่ฮะชุบทอง สิบแปด เค ลงยาขอบเขียวคราวที่แล้วเปิดมาได้ชุบทองลงยาแดงอันนี้ขอบลงยาเขียวนะฮะสีเขียวเหนียวซับครับผม เลขโค้ดเราจะอืมเลขตัวเดียวนะจ๊ะพี่จ๋า ถึงจะเป็นเนื้อล่างๆแต่เลขตัวเดียวนะจ๊ะนี่จ้า เลขเจ็ดครับพี่โอ้โห น่าจะคุ้มอยู่นะ โอเคไม่มีเหรียญหัวเสือนะครับผม โอเคเอออย่างน้อยก็เลขตัวเดียวนะ ลงยาเขียวด้วย เออขอเนื้อบนๆบ้างนะครับ เนื้อที่แบบสร้างร้อยองค์หรือแบบสร้างเส้นเดียวไปเลยก็ก็ได้นะครับผม ขอละเมตตาที หลวงปู่ เมตตาทีครับหลวงปู่ หลวงพ่อ ท่านท้าวเวสอันนี้ออกสีเงิน โอเค อันนี้ออกสีเงิน เฮ้ยชุบอะไรอ่ะ โอ้ อันนี้อะไรไม่มีเหรียญจะโอเค ไหนดูซิ อันนี้รายการชุบ สอง เค ลงหัวเนี่ยฮะ แล้วก็ชุบเงิน อ๋อ ชุบ สอง เค หัวชุบเงิน คือเนื้อเป็นชุบ สอง เค แต่หัวตรงนี้ชุบเงิน สายเป็นชุบแบ็กรูเทเนียม หมายเลขโค้ดครับ หมายเลขโค้ดอะไรเอ่ย อ้าว อยู่ไหนวะ โอ้โห แปดแปดเก้านะ ดีไม่แปดแปดแปดนะ เอ้ย ไม่ใช่ สี่แปดเก้าครับผม สี่แปดเก้า นะ นี่ สวยนะ อันนี้ออกเงินนะครับผม สายแบ็ค ก็ไม่เชิงเนื้อล่างนะผม แต่ว่าผมอยากได้แบบลงยา แบบทรงเครื่องหรือแบบจัดเต็มแบบเด็ดๆอะไรเงี้ย รุ่นสุดท้ายแล้วอะ แล้วเดี๋ยวมีไปเอาที่วัดนะฮะ เดี๋ยวจะไปแกะที่วัดอีกทีนึง แต่ว่า อันนี้คืออดใจไม่ไหวนะผม ก็เลยต้องไปหาปิดมาเพื่อจะแกะลุ้นดูก่อนนะครับผม ก็โดนบวกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ธรรมดานะ อ้าย ชุบทองอีกแล้วเหรอ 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 อ่า ชุบทองครับผม ลุ้นลงยากันเถอะ ชึบ โอ้โห ชุบทองลงยาขาวปะเนี่ย <laughs> นั่นไง ชุบทอง สิบแปด เค ลงยาขอบขาวนะผม เออ เอา ได้ครบสามสีเลย <laughs> ลงยาขาว ลงยาแดง ลงยาเขียว ปฏิโถ อ่ะ เลขโค้ดครับ เลขอะไรเอ่ย ดูจิ ไหนดูจิ เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับผม อ่ะ เรียบร้อย อ้าว แต่ได้หัวเสือมาหนึ่งครับผม เออ โอเคนะ ได้หัวเสือมาหนึ่ง ก็ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วน่าจะไม่เท่าทุนก็เข้าเนื้อครับผม <laughs> ถ้าขายหมดนะ ถ้าขายไม่หมดก็อีก อีกโด อีกเรื่องหนึ่งครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นหัวเสือ เอ่อ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะอันนี้นะ เพราะว่าสีออกทองแดงทั้งอันเลย คราวที่แล้วเป็น เอ่อ ทองแดงรมดำ อันนี้น่าจะเป็นทองแดงล้วนนะครับผม อ่ะ ก็ยังดี ได้หัวเสือมาช่วยเฉลี่ยไม่ให้ขาดทุนเยอะนะผม <laughs> ก็เหมือนเดิมนะพี่นะ เนี่ย สี่เส้น เอ้ย สามเส้นนี้นะฮะ ก็มีราคานะผม ทุกเส้นนะครับ แล้วก็เป็นเลสรุ่นแรกรุ่นเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีติดไว้ก็ดีนะครับ มีแต่ชุบทองนะ แล้วก็หัวเสือนี่ก็แยกขายนะผม หรือจะซื้อพร้อมเลสเลยก็ได้นะ แล้วก็มี อันนี้ชุบแดง เอ่อ ชุบทองลงยาแดงนะครับ ก็ยังเหลือหนึ่งเส้น แล้วก็มีหัวเสือ ลมดำด้วยนะ อันนี้ อ่ะ ก็เท่ากับว่ามีสี่เส้นนะพี่นะ ใครอยากได้อันไหนก็ทักมาได้เลยนะครับ เปิดให้นะฮะ เบาๆทุกเส้นเลยนะครับ โอเค ไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม นะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ถือว่า เฉลี่ยแล้วน่าจะ อาจจะออกไปทางขาดทุนนิดหน่อยนะครับ <laughs> โอเค โอเค ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ลุ้นละพันห้าพันหกอะนะฮะ ปรี๊ดเลย แกมา ไม่เจอเนื้องงเนื้อเงินกับเขาเลย นะฮะ โอเค ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ